ท่านต่อไป น้อง เด็กหญิงชรินทิพย์ชัยวรันนะคะ อายุ หก ปี โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายประถมศึกษาค่ะ
กำเนิดมายังขึ้นตามธรรมชาติทางภูเขาชายหาด
น้องๆได้รับการฝึกฝนอย่างดีจากคุณครูซันนะคะ เราจะสังเกตว่ามีการจิกตา มีการพ้อยขาอย่างดีนะคะ
ได้นำมาใช้บำบัด วิ
และจากนี้นะคะจะเป็นกลุ่มเยาวชนวัฒนธรรมผ้าไทยแห่งชาติจากจังหวัดยะลาค่ะ น้องคนที่หนึ่งนะคะ น้องหวาหวา เด็กหญิงปวราทับทิมทอง อายุ หก ปี จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ฝ่ายประถมศึกษาค่ะ
ในทุกความสิ้นสีได้บรรยายปรารภต้องได้มาประสบพบกัน สักที
นี่คือน้องๆนะคะที่เป็นยุวทูตวัฒนธรรมผ้าไทย น้องคนต่อไปนะคะ น้องนัชชา เด็กหญิงณัฐประภัสเดชสิริ อายุ เจ็ด ปีจากโรงเรียนอนุบาลปัตตานีค่ะ มาในชุดผ้าลายตะขอนะคะ
ดอกธรรมชาติประจำจังหวัด ที่จะบรรยายฟังกันมา ดอกฟ้ากระบี่ดอกสีตรังเมืองตรังพุทธรักษาชุมพรราชพฤกษ์
ท่านต่อไปนะคะ น้องโบตันเด็กหญิงนัทธิยาคงศรี อายุ สิบสอง ปี โรงเรียนเทศบาลสี่วัดนพวงศารามค่ะ
ดอกพยอมพัทลุงดอกชบา ปัตตานี
ซึ่งน้องๆเหล่านี้ก็ผ่านมาหลายเวทีนะคะ ได้รับรางวัลการันตี เป็นถึง ยุวทูตวัฒนธรรมผ้าไทย
เรื่องเรื่องเมืองสุราษฎร์ธานี สะเดาเทียมสงขลาดอกกาลงสตูลเอื้องเงินดวงระนองน้
และท่านต่อไปนะคะ น้องพิงกี้ เด็กหญิงภูวิชยาไข่จันทร์อายุ สิบ ปี โรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ค่ะ
บรรยายให้ฟังต้องดูของจริงสักครั้งแล้วจะรัก นะเจ้า
มาในชุดลายผ้าไทยผสมผสานอย่างสวยงามนะคะ
อัศจรรย์แสนบันดา
และอีกสองท่านของเรานะคะ ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ท่านแรก น้องข้าวปั้น เด็กหญิงทันชนกศรีทองนวล อายุ สิบสอง ปี โรงเรียนจงหัวปัตตานีค่ะ
นี่